แต่งงานกับผมนะครับแต่งงานกับผมนะครับแต่งงานกับผมนะครับแต่งงาน
เรียกได้ว่าหวานไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว เมื่อคู่รักสายตลกธรรมชาติอย่างนางเอกสาวมากความสามารถอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์และพระเอกมาดคมเข้มอย่างไมค์ภัทรเดชที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวเพิ่งจะร่วมฉลองวันเกิดของสาวเจ้าตัวอย่างปุ๊กลุกที่ปัจจุบันเจ้าตัวอายุครบ สามสิบสี่ ปีแล้ว แถมด้านหนุ่มเจ้าตัวยังมีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้แฟนสาวด้วยการให้ของขวัญที่เป็นสร้อยคอที่เจ้าตัวอย่างปุ๊กลุกอยากได้ งานนี้เพื่อนๆของทั้งคู่ต่างพากันแห่แซวสาวปุ๊กลุกกันยกใหญ่ พร้อมถามว่าจะให้อะไรตอบแทนแฟนหนุ่ม แต่ก็ต้องมีอึ้งจนต้องบอกเลยว่าทำเอาเหล่าผองเพื่อนและชาวเน็ตอึ้งกันเป็นอย่างมากเมื่อปุ๊กลุกที่ทำสิ่งนี้ทำเอาหลายคนทั้งขำทั้งเอ็นดูกับคู่นี้ไม่ไหวจริงๆ เมื่อทางด้านสาวปุ๊กลุกได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ทั้งคู่ได้ไปดูสร้อยด้วยกัน แต่ทว่าก็ไม่ได้ซื้อติดมือกลับมาแต่อย่างใด ซึ่งภายในคลิปก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันตามปกติ จนกระทั่งถึงช่วงดินเนอร์ทานอาหารค่ำพร้อมกับเหล่าผองเพื่อนอีกหลายคนที่ได้อยู่รอชมโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ไปอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยเมื่อทั้งคู่ได้มาถึงร้านอาหาร ด้านหนุ่มไมค์ก็ได้มีเซอร์ไพรส์มอบของขวัญสร้อยคอที่คิดว่าสาวเจ้าตัวอย่างปุ๊กลุกน่าจะต้องชอบเป็นแน่แท้ เพราะว่าได้สังเกตเห็นด้านสาวปุ๊กลุกได้เล็งหนึ่งในสร้อยคอที่ตรงใจเจ้าตัวมากที่สุด พร้อมกับออกอาการชื่นชอบเป็นอย่างมากจากในหลายๆคอลเลกชันที่เธอได้ดูในช็อปชื่อดังอย่างบุลแกรี่ทำเอาด้านสาวเจ้าตัวถึงกับกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจขั้นสุดกับของขวัญที่ตนอยากได้ แต่ก็ต้องพลิกล็อกเสียได้ เมื่อของขวัญที่หนุ่มไมค์เลือกมาไม่ใช่อันที่เจ้าตัวนั้นเล็งเอาไว้ ด้านไมค์เมื่อเห็นดังนั้นเลยทั้งแซวทั้งขำอย่างชอบใจกันยกใหญ่ โดยด้านหนุ่มไมค์เองก็ได้สวมสร้อยคอที่ได้ซื้อมาให้กับปุ๊กลุกนับได้ว่าเป็นโมเมนต์หวานแบบเบาๆแต่น่ารักสุดๆเลยทีเดียว ขณะเดียวกันที่ด้านสาวปุ๊กลุกเองนั้นกำลังใส่ใจกับของขวัญที่เจ้าตัวได้จากแฟนหนุ่มมา ทางด้านเหล่าผองเพื่อนเองก็ได้แทรกพูดขึ้นมากลางคลิปในทันทีเลยว่า แล้วปุ๊กลุกไม่มีอะไรตอบแทนให้ไมค์บ้างเลยหรอ ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้ทำเอาทั้งเหล่าผองเพื่อนอึ้งคนดูอึ้งกันเป็นแถบๆพร้อมกับขำออกมากันอย่างดังๆ เมื่อทางด้านสาวเจ้าตัวอย่างปุ๊กลุกได้ทำการคุกเข่าขอเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มอย่างไมค์แต่งงาน จนหลายคนก็ต้องบอกเลยว่าช็อตนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าสาวปุ๊กลุกได้ฉีกทุกกฎของโมเมนต์ของคู่รักจนได้กลายเป็นมีมในตำนาน แถมยังเป็นไวรัลว่อนโซเชียลกันไปแล้วในตอนนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาเรียกเสียงแซวเกลียวกราวสนั่นลั่นร้านกันเลยทีเดียว โดยหลังจากที่สาวเจ้าตัวได้ขอแฟนหนุ่มแต่งงานไป ทางด้านไมค์เองก็มีแอบตกใจเล็กน้อย พร้อมกับยิ้มเล็กๆ เสมือนภูมิใจและดีใจในคราวเดียวกัน ซึ่งไมค์เองก็ได้มีการตอบกลับและอวยพรให้แฟนสาว เนื่องในวันเกิดครบรอบอายุ สามสิบสี่ ปี โดยเจ้าตัวได้กล่าวว่าขอให้มีความสุขมากๆกับทุกๆวัน ขอให้ดูแลสุขภาพด้วย อยู่ด้วยกันไปนานๆ พร้อมกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าอยู่ด้วยกันไปทั้งชีวิตเลย เมื่อสิ้นเสียงคำอวยพรแบบหวานชื่นลง ก็ทำเอาเพื่อนต่างพากันกรีดร้องกับโมเมนต์หวานชื่นแบบเกินต้าน ชนิดที่เรียกได้ว่า no สน no care ใครใดๆทั้งนั้น ซึ่งโมเมนต์ความน่ารักปนฮาของทั้งคู่นั้นยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ โดยขณะที่ทั้งคู่นั้นได้นั่งรถอยู่ด้วยกันนั้น ทางด้านสาวปุ๊กลุกเองก็ได้ขอให้แฟนหนุ่มอย่างไมค์ช่วยเปิดฝาขวดน้ำให้หน่อย พร้อมยิ้มแบบทะเลนกลุ้มกลิ่มแบบเบาๆ ไมค์เองไม่รอช้ารีบเปิดให้ พร้อมพูดเชิงแกมบ่นว่าก็ไม่เห็นจะเปิดยากเลย ทำเอาด้านสาวปุ๊กลุกถึงกับขำพลืดออกมา และได้สวนตอบกลับอย่างทันควันเลยว่า เขาบอกมาว่าผู้หญิงอย่างเราบางทีก็ต้องแกล้งแอ๊บไม่มีแรงกันบ้าง แต่ก็ต้องทำหาลั่นอีกครั้ง เมื่อไมค์ได้หันกลับมาพูดกับแฟนสาวพร้อมมองต้นแขนของปุ๊กลุกพร้อมพูดว่าสันใหญ่อย่างนี้บอกไม่มีแรง ปุ๊กลุกจึงได้หัวเราะชอบใจแบบฉาดใหญ่กับคำตอบสุดฮาที่ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ อีกทั้งขณะที่เจ้าตัวอย่างปุ๊กลุกเองกำลังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของไมค์ก็ได้มีนักข่าวถามถึงเรื่องงานของทั้งคู่ขึ้นมาเช่นกันว่าคบกันมายาวนานขนาดนี้มี plan เลิกวิวาห์ไว้บ้างไหมโดยทางด้านสาวเจ้าตัวอย่างปุ๊กลุกก็ได้ตอบกลับถึงเรื่องดังกล่าวนี้ไปว่าใครก็ได้ช่วยบอกให้เขารีบรวยสักทีจะได้ไหมจะได้ให้เขามาขอแต่งงานสักทีขี้เกียจแต่งตัวรอนานๆขนาดนั้นแล้วซึ่งเจ้าตัวยังได้เผยอีกว่าแฟนหนุ่มอย่างไมค์ได้พาไปดูที่ทางสำหรับเรือนหอของทั้งคู่เอาไว้แล้วด้วยงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าทั้งคู่นั้นจะออกมาบอกเลิก plan วิวาห์กันเมื่อไหร่แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องกล่าวแสดงความยินดีกับทั้งคู่เอาไว้ล่วงหน้ากันไว้เลยเพราะว่าดูจากความหวานที่ทั้งคู่หมั่นเติมให้กันแล้วก็คงจะอีกในไม่ช้าเกินรอแล้วล่ะค่ะ